ไทยมาร์เก็ตติ้งสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู
การกดไลค์ใน TikTok รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการกดไลค์นะครับ และรูปนี้คือรูปหลังจากที่กดไลค์เสร็จแล้ว
ทำยังไงไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกแอดไลน์มาที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ ก็จะพบกับร้านไทยมาร์เก็ตติ้ง
หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการทักทายแอดมินครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับว่าต้องการอะไร
ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มไลค์ใน TikTok นะครับ และแอดมินก็จะส่งเลขที่บัญชีให้เราครับ หลังจากนั้นให้เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ
และรอรับยอดไลค์ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้เราก็จะมียอดไลค์ที่มากขึ้นแล้ว
เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเอง ทำง่ายสะดวกรวดเร็วใช้ระยะเวลาไม่นาน และมีรีวิวน่ารักน่ารักจากลูกค้าด้วยครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสามได้เลยครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ